สวัสดีครับทุกท่าน อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็นำพระรูปเหมือนหลวงพ่อเดิม และพระปิดตากุวัดพนมรอก มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ตอนนี้ผมเหลือ4องค์นะครับ เดี๋ยวมาชมที่พระรูปเหมือนก่อนนะครับ ตอนนี้ว่าง2องค์เป็นพิมพ์ฐานสูงทั้งคู่ สวยงามทั้งคู่นะครับ พระกุนี้เป็นพระกระแส พระราคาดีนะครับ ราคาตอนนี้ผมก็ยังพอแบ่งปันให้ท่านได้ รับประกันพระแท้ทุกองค์ จากกุพนมรอกแท้ๆทุกองค์นะครับ ท่านใดชอบท่านใดสนใจ โทรมานะครับ เบอร์ 064 721 0959 พระดีมีราคานะครับ เป็นพระกระแสด้วย และที่สำคัญพระกุนี้พุทธคุณดีมาก เป็นพระกุที่บรรจุอยู่ใต้ฐานพระรูปใหญ่นะครับ อยู่ใต้ฐานพระประธานองค์ใหญ่ พระกุนี้อายุ 99 ปีนะครับ ตั้งแต่ปี 2468 จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ 99 ปีแล้ว ผ่านพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ๆ มานับครั้งไม่ถ้วนนะครับ เนื่องจากกุนี้อยู่ใต้ฐานพระประธาน พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดีครอบจักรวาลอยู่แล้ว ท่านใดชอบท่านใดสนใจพระแท้ๆพุทธคุณดีๆ ราคาไม่ตกนะครับ ช่วงนี้ โทรมาได้เลยครับ สวยงามทุกองค์นะครับ พระกุวัดพนมรอกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีแค่ 30,000 องค์เท่านั้นเอง หมดแล้วหมดเลยนะครับ ทุกวันนี้หายากมากแล้วด้วย ท่านใดเก็บได้เก็บเลยครับ อีกหน่อยจะราคาแรงยิ่งกว่านี้อีกนะครับ พระกุนี้เป็นพระกระแสราคาดีดขึ้นเป็นรายชั่วโมงก็ว่าได้นะครับ นี่นะครับ เป็นปิดตากุวัดพนมรอก เป็นหลังยันนูนทั้งคู่นะครับ หลังยันนูนจะเป็นหลังพิมพ์นิยม ตอนนี้ผมก็ว่าง2องค์นะครับ สำหรับปิดตาหลังยันนูน ท่านใดชอบท่านใดสนใจ โทรมาได้เลยนะครับ สวยงามนะครับ ชัดเจนสวยงามทั้งหมดทั้ง4องค์นะครับ ท่านใดชอบท่านใดสนใจโทรมาเลยครับ ว่าง4องค์นะครับทุกท่านครับพระกุพนมรอก ครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ